พรรคส้มเปิดตัวผู้สมัครสสคนใหม่แทนคุณไอซ์บางบอน มันก็น่าแปลกใจนะว่าจะเปิดตัวทำไม ในเมื่อคนมันยังไม่ตายทำไมจะต้องหาคนใหม่มาแทน หรือว่ายังไงหรือว่าฝ่ายสีส้มประเมินแล้วว่าไม่ว่ายังไงคุณไอซ์ก็ไม่น่ารอด เพราะว่าคดี112ที่ติดตัวมานะแพ้ไป2ศาลแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าถ้ายุบสภาเมื่อไหร่คุณไอซ์จะใช้เอกสิทธิ์ของสสคุ้มครองตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ที่คุณไอซ์จะต้องย้ายไปอยู่ในคุกแทน กรณีคุณไอซ์นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และต้องชี้ให้เด็กไทยทั่วไปได้รู้นะ เพราะว่าในบรรดาแกนนำ3นิ้วทั้งหลายที่ไปลุยกันยุคนั้นกับคุณไอซ์น่ะ ต้องบอกว่ามีแต่คุณไอซ์คุณลูกเกดคุณโตโต้นี่แหละที่ได้พากันเข้าสภา แต่ว่าคนอื่นๆน่ะพากันเข้าคุกหมด นะทุกคนมีคดีติดตัวมากมายหลายคนตั้งท่าว่าจะมาสมัครสสปรากฏว่าพากันเข้าไปนอนคุกคนละวัน2วันมันก็ทำให้หมดสิทธิ์สมัคร มันไม่มีใครได้อะไรเลยนะ ได้ซ่าไม่กี่นาทีแล้วชีวิตที่เหลือน่ะ ตกนรกทั้งเป็น ออกจากคุกมาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำมาหากินอะไรจะใช้ชีวิตที่เหลือยังไง ส่วนไอ้พวกที่เป็นสสทั้งหลายนะไอ้พวกนี้มันหัวหมอมันฉลาดมันทำนาบนหลังพวกท่าน พวกมันพากันหลบอยู่ในม็อบให้พวกท่านปราศัยไปให้พวกท่านทำเก่งทำซ่าไปผลสุดท้ายพวกท่านติดคุกแล้วพวกมันก็พากันมาสมัคร ตอนนี้พวกมันก็เสวยสุขไปส่วนพวกท่านไม่มีใครได้ดีอะไรครับ นะ เพราะฉะนั้นต้องขอเตือนน้องๆคนรุ่นใหม่ถ้าใครอยากจะมาเป็นแกนนำ3นิ้วต่อไปนะมันไม่ใช่เรื่องเท่นะ มีแต่คนโง่เท่านั้นที่พากันไปติดคุก คนฉลาดเขาอยู่ข้างหลัง รอให้พวกมันจากไปสุดท้ายเขาได้เป็นสสกันทุกคน <laughs>